สวัสดีค่ะ บ้านมือสองปรับลดราคานะคะ มีส่วนลดให้ ห้าหมื่น บาทเลยค่ะ เจ้าของขายเองโดยตรงนะคะ บ้านมือสองลักษณะเป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้ ตั้งอยู่ในชุมชนค่ะ เนื้อที่ขนาด หนึ่ง งาน สี่สิบหก ตารางวานะคะ อยู่บ้านหนองมารา Kut Chum จังหวัด Yasothon นะคะ ราคาปรับลดค่ะจาก หกแสน บาท ให้ส่วนลดพิเศษ ห้าหมื่น บาท เหลือ ห้าแสนห้าหมื่น บาท เจ้าของขายเองค่ะ เป็นลักษณะของตัวบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้นะคะ ตามรูปเลยค่ะ มีเสื่อมโทรมบ้างจะให้สวยก็รีโนเวทกันนะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมตัวบ้านค่ะ สามารถคุยเจรจาต่อรองนัดชมแปลงจริง ติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ ใต้คลิปนะคะ ในวันนี้ JK โน นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ